สวัสดีปีใหม่ทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนนะฮะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผม ปีนี้เนี่ยก็เป็นปีกระต่ายนะครับ เป็นปีกระต่ายที่ดูมุ้งมิ้งน่ารัก แตกต่างจากปีเสือที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อสองวันที่แล้วนะฮะ หยุดยาวที่ผ่านมานี้ มีใครไปเขาน์ดาวน์ไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมเล่าคอมเมนต์มาให้นิกอ่านด้วยนะครับ และในบรรยากาศของการเริ่มต้นปีใหม่แบบนี้เนี่ยนิกเชื่อว่ามีสิ่งหนึ่งครับที่คนที่ชอบเรื่องราว dark ชอบเรื่องลึกลับเนี่ยไม่น่าจะพลาดฮะ นั่นก็คือการดูดวงครับผม หลายๆคนเนี่ยก็ชอบที่จะดูดวงชะตาครับว่าดวงของเราเนี่ยจะเป็นยังไงในปีใหม่นี้ มีอะไรที่โดดเด่น หรือว่ามีอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษ แล้วมาฟัง สตอรี่ในวันนี้เนี่ยก็เลยหยิบเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการทำนายดวงชะตาของโลกของเราเนี่ยจากหมอดูตาทิพย์ที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ ซึ่งเธอคนนั้นก็คือ Baba Vanga เอาคำทำนายของเธอที่เกี่ยวข้องกับปี สองพันยี่สิบสาม นี้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังครับ นี่คิดว่าคงไม่ต้องบอกเล่าประวัติของหมอดูชาวบัลแกเรียคนนี้มากนะครับ เพราะว่า หลายๆคนที่ติดตามช่อง Nickymouth เนี่ยก็น่าจะรู้จักกับหมอดูตาทิพย์คุณยาย Baba Vanga คนนี้เนี่ยกันดีอยู่แล้วครับ ส่วนเรื่องคำทำนายนั้นเนี่ย ขอ brief ก่อนเลยครับผมคำทำนายเนี่ยก็หมายถึงการคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้า ซึ่งก็อาจจะมีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดขึ้น หรือว่าไม่เกิดขึ้นก็ได้ครับ และคำทำนายของคุณยาย Baba Vanga เนี่ยเขาบอกว่า original เนี่ยเป็นบทกวีที่มีความกว้างมากๆเลยครับ และคนรุ่นใหม่เนี่ยก็นำมันมาตีความอีกทีนึงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่งมงายหรือว่าไร้สาระนะครับ ถ้าหากว่าเราฟังเรื่องราวนี้อย่างมีสติ ดูคลิปนี้เนี่ยดูให้จบก่อนนะครับ แล้วก็วิจารณ์กันอย่างสุภาพครับ อย่าลืมว่าเราอยู่ร่วมกันเนี่ยเราก็ต้องเคารพในความคิดเห็นที่แตกต่างของกันและกันนะครับอ่ะโอเคครับผมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับวิดีโอนี้ครับ แล้วก็เข้าไปพบกับคำทำนายของโลกของเราในปี สองพันยี่สิบสาม กันได้เลยครับ Baba Vanga หรือว่าหมอดูตาทิพย์ได้จากโลกนี้ไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เธอมีความโดดเด่นเรื่องการทำนายเหตุการณ์ในอนาคตล่วงหน้าได้ค่อนข้างแม่นยำ จนถึงกับขนาดที่ว่ามีการนำเธอเนี่ยไปเปรียบเทียบกับนอสตราดามุส คำทำนายของคุณยาย Baba Vanga เนี่ยไม่ได้ถูกบันทึกไว้อย่างเป็นทางการครับ แต่ว่าเป็นคำทำนายที่ผ่านการบอกเล่าแล้วก็ตีความส่งต่อกันมาเรื่อยๆ และก็ยังคงมีการถกเถียงกันครับว่าคำทำนายในปีหลังๆมานี้เนี่ยยังเป็นคำทำนายที่ Baba Vanga นั้นได้เคยทำนายเอาไว้จริงหรือเปล่า อย่างไรก็ตามครับ นี่คือคำทำนายของ Baba Vanga ที่เกี่ยวข้องกับปี สองพันยี่สิบสาม ครับ หนึ่ง พายุสุริยะทำลายล้าง นี่คือคำทำนายที่น่าตกใจที่สุดของปีนี้ที่มาจาก Baba Vanga ครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับพายุสุริยะที่อาจส่งผลร้ายแรง พายุสุริยะนั้นมันเป็นปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งครับ ที่เกิดขึ้นกับพื้นผิวของดวงอาทิตย์ที่ระเบิดอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้อนุภาคต่างๆ รวมถึงเปลวสุริยะพลาสมาเนี่ยพุ่งออกมาด้วยจำนวนมหาศาลครับ และมันก็สามารถมาถึงพื้นโลกของเราได้ด้วยฮะ สิ่งนี้เนี่ยก่อให้เกิดพายุแม่เหล็กโลกที่อาจทำลายโครงข่ายไฟฟ้าแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายได้ครับ เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดจากพายุสุริยะที่รุนแรงที่สุดในโลกเท่าที่เคยบันทึกไว้ได้ในประวัติศาสตร์นั้นมีชื่อว่า Carrington Event ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์นั้นระเบิดพลาสมาออกมารุนแรงแล้วก็สว่างจ้าที่สุดในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง กันยายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยถูกสังเกตแล้วก็บันทึกเอาไว้ได้โดยนักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าริชาร์ด คริสโตเฟอร์ แคริงตัน แล้วก็ริชาร์ด ฮองสัน เขาบอกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยคนทั่วโลกต่างได้เห็นลำแสงออร่าโอโรราที่ชัดเจนแล้วก็สวยงามมากๆครับ แต่ว่านั่นคือความสวยงามที่น่ากลัวมากครับ เพราะว่ามันทำให้เกิดประกายไฟแล้วก็ไฟไหม้ที่สถานีโทรเลขหลายๆแห่ง ซึ่งเขาเปรียบเทียบว่าถ้าเหตุการณ์ในลักษณะนั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับเราในตอนนี้มันจะทำให้ไฟฟ้าดับอย่างกว้างขวางครับ แล้วก็จะเกิดการเสียหายจากการหยุดจ่ายไฟฟ้าที่เป็นเวลายาวนาน ซึ่งน้องๆกับเพื่อนๆเนี่ยลองคิดดูนะครับว่าทุกอย่างในตอนนี้รอบๆตัวเราเนี่ยก็ใช้ไฟฟ้าในการทำงาน และถ้าหากว่ามันดับพร้อมๆกันเป็นเวลานานเนี่ยพวกเราเนี่ยจะเดือดร้อนแค่ไหนครับโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ อินเทอร์เน็ตก็ใช้ไม่ได้ แอร์หรือว่าพัดลมเนี่ยก็เปิดไม่ได้ เรียกได้ว่าถ้าไม่มีไฟฟ้าให้ใช้เป็นเวลานานเนี่ยพวกเราเดือดร้อนกันแน่นอนครับ สองครับ การเปลี่ยนแปลงวงโคจรของโลก นิกเนี่ยค่อนข้างกลัวคำทำนายนี้มากเป็นพิเศษครับ และคำทำนายของ Baba Vanga ในข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคำทำนายที่น่าสนใจมากๆของปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ มันน่าเป็นห่วงมากๆ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดถึงวงโคจรของโลกรอบๆดวงอาทิตย์กันก่อนครับ โลกของเราเนี่ยโคจรรอบๆดวงอาทิตย์เป็นระยะทางประมาณ ห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านไมล์ เป็นลักษณะของวงรีครับ ซึ่งนี่คือการเดินทางของโลกรอบๆดวงอาทิตย์ที่มีความยาวนานมากๆถึง สามร้อยหกสิบห้า วัน และรูปแบบการโคจรของโลกรอบๆดวงอาทิตย์เป็นวงรีนั้น ได้รับอิทธิพลมาจากแรงโน้มถ่วงของทั้งดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ที่อยู่ในระบบสุริยะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าการโคจรของโลกนั้นก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นเป็นวัฏจักรในตลอดหลายๆพันปีที่ผ่านมาครับ แต่ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงที่เล็กน้อยนี้เนี่ยมันดันรุนแรงกับสิ่งมีชีวิตบนโลกของเราอย่างน่าเหลือเชื่อ มีทฤษฎีที่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงวงโคจรของโลก มีส่วนทำให้อุณหภูมิของโลกนั้นสูงสุดในยุคพาลีโอซีน หรือประมาณ หกสิบหกถึงห้าสิบหก ล้านปีก่อนนี้ ภาวะโลกร้อนเนี่ยจะรุนแรงแล้วก็น่ากลัวมากๆ ซึ่งถ้าหากว่าวงโคจรของโลกนั้นเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาที่รวดเร็วเพียงแค่ปีเดียวเนี่ย อุณหภูมิของโลกก็จะสูงขึ้น และผลกระทบที่รุนแรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันรุนแรงจนระดับสูญพันธุ์ได้เลยครับ คำทำนายข้อที่สามครับผมอาวุธชีวภาพคำทำนายข้อนี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถพูดได้มากในวิดีโอนี้ครับเพราะว่ามันอาจจะดูเป็นการพูดถึงอาวุธที่ YouTube เนี่ยอาจจะไม่ปลื้มเท่าไหร่ฮะแต่ว่า Baba Vanga เนี่ยได้มีการพูดถึงพาดพิงอาวุธชีวภาพที่อาจจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม โดยที่คุณยายเนี่ยไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าประเทศชาติไหนที่จะเป็นผู้ใช้แล้วก็พัฒนาแต่ว่าอาจจะมีการกักตุนไวรัสที่เป็นอันตรายเอาไว้ในแลบแล้วมันก็อาจจะเล็ดลอดออกมาจากห้องทดลองเพื่อถูกใช้ในสงครามก็เป็นได้ครับ นี่คือคำทำนาย สาม หัวข้อใหญ่ๆของ Baba Vanga ที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งนิกเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นคำทำนายที่น่าขนลุกมากๆสำหรับพวกเราครับ แต่ใครก็ตามที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยนิกจะจะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะทั้งหมดที่นิกพูดถึงมาทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่คำทำนายที่ไม่มีใครบอกได้ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า มันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ อีกอย่างหนึ่งครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราทุกคนที่กำลังดูวิดีโออยู่ตรงนี้เนี่ยต่างก็ผ่านการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เหตุการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงและหลายเหตุการณ์มาแล้วด้วยกัน ซึ่งเราเนี่ยก็ผ่านมาได้ด้วยกลไกการปรับตัวของมนุษย์ครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ฟังเอาไว้เพื่อการใช้ชีวิตที่ระวังตัวมากยิ่งขึ้น เหมือนกับ ทุกคนเคยได้ยินไหมครับ เวลาที่เราไปเสี่ยงเซียมซีตามวัดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากคำทำนายที่เราได้เนี่ยเป็นคำทำนายที่ดี เราก็จะพับคำทำนายเนี่ยเก็บกลับมาที่บ้านด้วย แต่ว่าถ้าหากใครดวงไม่ดีได้คำทำนายที่ค่อนข้างมีความหมายแย่ๆเนี่ย ผู้ใหญ่ก็มักจะบอกว่าให้เอาวางเก็บไว้ตรงนั้น ไม่ต้องนำกลับมาที่บ้านด้วยครับ ซึ่งคำทำนายของ Baba Vanga เนี่ยก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันครับผม ฟังเอาไว้ประดับความรู้เฉยๆครับ แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นครับอ่ะปีใหม่นี้ครับผมยังไงก็ตามฮานี้ขอให้ทุกคนนะครับใช้ชีวิตกันอย่างสนุกสนานอยากใช้ชีวิตยังไงก็ใช้อย่างมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ ใครที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปง่ายๆแบบยิ่งกว่าปลอกกล้วยเข้าปากอีกครับ ส่วนใครที่ทำงานแล้วเนี่ยก็ขอให้ทุกอย่างนะครับราบรื่นครับผมขอให้หัวหน้าขึ้นเงินเดือนให้ด้วยครับ และตลอดปีนี้นะครับผมนี่ก็สัญญากับทุกคนครับว่านิกจะคัดเลือกคอนเทนต์ที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นมิตรกับทุกๆคนเด็กๆ แล้วก็ครอบครัวให้มากที่สุดครับ ยังขอยืนยันคำเดิมครับว่าทุกคลิปของนิกนั้นจะต้องมีประโยชน์ครับผมไม่มากก็น้อยฮะ ยังไงก็ตามฝากเป็นกำลังใจแล้วก็อยู่กันไปยาวๆเป็น Nickymouth Family กันแบบนี้เป็นนานๆนะครับ รักทุกคนครับผมอ่ะสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนครับ สวัสดีครับ